น้ำลาดโคกสะอาดเสลียงทองคลองไทร บ้านนาเขากอย เขาขวาง เขาพองหินดาตะคาม เจ็ดแปดสายน่ะมันมันสายเล็กสายน้อยย่อยๆอ่ะมันลงมารวมกันแล้วมันก็ ขณะนี้ ชัยภูมิคงจะ อ่วมรอบสอง
ความเสียหายพ่อความเสียหายเป็นไงบ้างครับ
ความเสียหายของมันสำปะหลังของข้าวโพดของนาข้าว ถือว่าเสียหาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ความรู้สึกก็ตอนนี้ก็น้ำก็มาเรื่อยๆครับ ก็ มันฝนก็บรรยากาศกำลังจะตกมาอีกแล้วครับผม
ได้ตัวเดียวเนาะ
ได้ตัวเดียว
เดี๋ยวรออีกรออีก
เดี๋ยวก่อนรอรอนายพรานครับรอนายพราน
รอในผ่านเพราะน้ำมันเชี่ยว
โอ้
เรียอยู่ดิ พ่อหมู ว่าซื้อเท่เหรอ
แต่ว่าถ่วมบ้านนะพ่ถ่วมหรอกแต่ก็ยื้อล่อล่อไอ้บันไดนั่นแหละ
ซุ้มจะเท้านี่พระท่านเห็นน้ำไหลเนาะถ้าเห็นน้ำไหลนี่พักกันญาตินี่โอ้ ตอนนี้มันยังไม่นั่น
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องโกนะครับวันนี้อยู่ที่บ้านนนจำปานะครับอยู่กับผู้ใหญ่บ้าน พอดีน้ำไหลมานะครับผู้ใหญ่บ้าน
เฝ้าระวัง
ก็ ไหลมาจากไหนพ่อ
มาจากเสลียงทอง คลองไทรบ้านนายังกัก หมู่เก้าตำบลนายังกัก เพราะ หินดาตะคามกับ ลำกันฉู เอ้ย ลำกระจวน
ลำกระจวน
อ่าหินดาตะคามไหลมา สมทบกัน
อันนี้มันมันจะไปไหนต่อครับ
ลง ลงชี
ลงแม่น้ำชี
ลงแม่น้ำชี
ออกจัตุรัสไหมพ่อออกไปทางนู้นไหม
ไม่ไม่ออก
ออกบ้านเขา
ออก
ออกละเว
บ้าน ละเว ละเวบ้านเข้าขณะนี้ ชัยภูมิคงจะ อ่วมรอบสอง
<laughs>
ภูเขียวภูเขียวน้ำป่าไหลหลาก
ก็เฝ้าเฝ้าเฝ้าระวังชุมชนหมู่สิบสาม ที่ ไม่ได้ไปร่วมกับท่านนายอำเภอที่ลงพื้นที่เพราะว่าเราก็เฝ้าระวัง เราก็เฝ้าระวัง ชุมชนของเรา ที่หมู่บ้าน ที่อยู่ ติดริมตลิ่ง ช่วงเช้า ก็ขึ้น ห้านาที ยี่สิบเซนยี่สิบเซนยี่สิบเซน ก็เอาระดับตัวนี้มาตั้ง วัดระดับน้ำ ว่าน้ำมันจะขึ้น สูงขนาดไหนต่อต่อต่อนาที ก็ สิบเซนยี่สิบเซนเอาเอาห่างจากระดับน้ำอยู่อย่างเงี้ย ก็ประมาณห้านาที ก็ได้ย้ายย้ายจากนู้นมา
อ๋อแสดงว่า สิบสิบเซนห้านาที
ใช่
โอ้
สิบเซนยี่สิบเซนห้านาที
ก็ถือว่าไหวได้นี่
ครับไว้ก็ ตอนนี้ก็ ตรง เส้นทางที่ไป ตอนนี้ก็ครึ่งเสาไฟฟ้าแล้ว
โอ้
แต่ตอนนี้ระดับน้ำ แต่เราก็ยังไม่ไว้ใจ เพราะว่ามี ชุมชนที่อยู่ใกล้ตลิ่ง โอ้ถ่ายบ้าน
โอ้ โอ้มีมีกี่หลังคาเรือนครับอยู่ตรงนั้น
อ่ามี หลังคาเรือนเดียว แต่แต่คนที่อยู่ข้างในนู่น
โอ้
ไม่ทราบว่า เพราะว่าญาติเขา เราเราเข้าไปไม่ได้อะ ตรงนู้นเราเข้าไปไม่ได้
อืม
แต่แต่เป็นลูกบ้านของหมู่สิบเจ็ด
ครับแล้วมันมีทางอื่นที่จะออกไปได้ไหมครับ
เข้าไปนู้นก็ต้องเดินผ่าไล่สวนเข้าไป เพราะว่าตรงนี้มันเข้าไปไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะว่าน้ำมัน
แต่แต่ตอนนี้มีคนอยู่ไหมครับในบ้าน
ก็ก็มี ลูกบ้านของหมู่สิบเจ็ดอยู่ คนหนึ่งอยู่ในกระท่อมน่าน่าน่าจะน่าจะน้ำยังไม่ถึงหรอก
ครับครับ
เพราะว่าอยู่เนินสูง
แต่ก็เฝ้าระวังอยู่เนาะ
แต่ก็เฝ้าระวัง
ครับผม เป็นชาวบ้านใกล้เคียงนะครับพื้นที่ใกล้เคียง ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับกลัวไหม
บ่
บ่
ชินแล้ว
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 ชิน
ชินแล้วนะครับ
เออชินแล้ว
อันดามานี่เร็ว
มาคอยเฝ้าระวังดูน้ำเนี่ย
พากันมาแต่เช้าเนี่ย พากันมาแต่เช้า
มาตั้งแต่เช้านะ
โอ้ มาเฝ้าดูน้ำแต่น้ำ
มาเฝ้า มาเฝ้าระวังบ้านหลังนี้
<laughs> ใช่ครับ แต่น้ำขึ้นไวมากนะ
ไว้ลงไว้
ห้านาทีสิบเซนเนี่ย
ไม่ถึงห้านาทีนะสิบเซนนะ
ใช่ไหม
วางไว้เป็นศอกเนาะทีแรกอยู่นู้นน้ำอยู่นู้นเห็นสอนแดงแล้ววันนี้แป๊บเดียว
โอเค
อันนี้มันเริ่มลงแล้วใช่ไหม
เริ่มลงแล้ว
น้ำจากบ้านเรานี่ก็ ลอยไอ ไหลไปตะเท่าใช่ไหมครับ
ใช่ไหลไปตาเท้าแต่แต่ถ้าตาเท้าหนุนเมื่อไหร่ พวกเราพวกเราโดนเต็มเต็มเลย
ใช่ใช่ เพราะว่ามันไหลไม่สะดวกนะเนาะครับ
อ่าไหลไม่สะดวก
ครับผม
ก็ไปดูเหตุการณ์แล้ว
ทำไมก่อนจะไปเก็บ
อ่า น้ำน้ำมัน ไอ กิ่งไม้กอไผ่ที่มันไหลมาท่อนไม้ท่อนอะไรที่มันไหลมาเออมันมันมันไม่อุดสะพานแล้วก็อ่าก็
อ่ะยังโอเคอยู่ใช่ไหมครับ
โอเค
ครับผม มาหาป่าด้วย ได้ไหม ได้ไหมนาย ยังเลย
ไม่ได้เลย
มาจากโมงเนี่ย
เพิ่งมาเนี่ยครับ
นะ จักทีแล้ว
ตะกี้แล้วก็ ชานี่สองที
สองที
ชานี่สองที
<laughs>
หมื่นสองหมื่นสามหรอรถ หมื่นสามหรอ
โกวิน บินเดี่ยวแซงเก่งครับ ลุยขี้โคลนลงไปถ่ายเอาภาพ
นี่มีเด็กน้อยพร้อม มาดูน้ำกันนะครับ
ถอยถอย อานาถอย
<laughs>
อานากลัว
เอ๊ะ
อานาเห็นหน้าไหมลูกเห็นหน้าไหมหนูกลัวไหม
ไว้ เพราะว่าฝนตกหนักอีกมันออกมาเลย
แล้วหนูอยากจะเล่นไหมล่ะ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ความรู้สึกก็ตอนนี้ก็น้ำก็มาเรื่อยๆครับ ก็ มันฝนก็บรรยากาศกำลังจะตกมาอีกแล้วครับผม
ระดับน้ำกำลังเชี่ยว เลยได้แค่ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวเนาะ
ได้ตัวเดียว
เดี๋ยวรออีกรออีก
แต่ว่ารอรอนายพรานครับรอนายพราน
รอในพานเพราะน้ำมันเชี่ยว เสาไฟฟ้าตัวนั้นประมาณที่มันลดลงเมื่อกี้น่ะประมาณยี่สิบเซน เดี๋ยวนี้ ความเปียกมัน มันมันจะท่วมไอ้ ไอ้ตัวที่ระดับยี่สิบเซนอีกแล้วนะครับแป๊บเดียวนะ เราดูความเชี่ยวของน้ำอ่ะ อันตรายมาก น้ำลาดโคกสะอาดเสลียงทองคลองไทร บ้านนาเขากอย เขาขวาง เขาพองหินดาตะคาม เจ็ดแปดสายน่ะมันมันสายเล็กสายน้อยย่อยๆอ่ะมันลงมารวมกันแล้วมันก็ แต่ทีนี้ถ้าถ้าลำห้วยกระจวนเรา มีสิ่งกีดขวางที่ที่ที่จะระบายน้ำไปไม่ได้อ่ะ ครับ ผลผลกระทบ มันมันก็จะค่อยเอ่อขึ้นเรื่อยเดี๋ยวยุบเดี๋ยวยุบเดี๋ยวลงเดี๋ยวยุบเดี๋ยวลงเนี่ยแป๊บเดียวจะถึงระดับเก่าอีกอะ นะครับเสาไฟฟ้านะครับ ดูดูดูระบบการเปียกของเสาอะ ตอนนั้นมันห่างยี่สิบกว่าเซนอันนี้เหลือประมาณห้าเซน เห็นไหม ครับ ความเปียกของเสาอะ
โอ้